านนท์นะฮะนายกนายกสมาคมพยาบาลที่นานา ขึ้นจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยครับขอเชิญครับ
ไปช่วยไปช่วยดูดูแล
เมื่อประธานพิธีมานั่งเก้าอี้เราก็จะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระรับศีลด้วยกันนะครับเดี๋ยวรอสักแป๊บนึง